บอนเมด พลัส คอลลาเจน ยู ซี ทู เป็นเส้นใยโปรตีนคอลลาเจน Type ทู ไม่ได้ผ่านกระบวนการไฮโดรไลซิสในการสกัด จึงทำให้บอนเมด พลัส คอลลาเจน ยู ซี ทู แตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาด โครงสร้างเส้นใยโปรตีนของคอลลาเจน ยู ซี ทู ประกอบด้วยโพลีเปปไทด์หลายสายเชื่อมต่อกันเป็นสามมิติคล้ายสายเคเบิล มีโครงสร้างแข็งแรง ไม่ถูกทำลายโดยเอนไซม์น้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ดังนั้นเมื่อรับประทานบอนเมดพลัส โมเลกุลของคอลลาเจน ยู ซี ทู จะตรงไปสู่ลำไส้เล็ก ทำให้ดูดซึมโครงสร้างเส้นใยโปรตีนสมบูรณ์ ลำเลียงเข้าสู่กระแสเลือด ไปยังข้อต่อต่างๆของร่างกายที่มีการอักเสบ เช่น ข้อเข่า ข้อต่อ หมอนรองกระดูกสันหลัง และช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์กระดูกอ่อน ลดการอักเสบบริเวณข้อต่อ โดยกระบวนการทั้งหมดนี้ช่วยกระตุ้นให้เซลล์กระดูกอ่อนกลับเข้าสู่กระบวนการซ่อมแซมและฟื้นฟูให้ข้อต่อแข็งแรงได้ดังเดิม